เอาไว้สำหรับทำรุ่นต่อไปของคุณเอง
ปลูกให้เป็นที่เฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นสำหรับข้าวพันธุ์ตัวนี้ที่เราจะคัด
ข้าวพันธุ์ แล้วคุณก็เก็บไว้เองเพราะต่อไปคุณก็ไม่ต้องซื้อเราละ
ค่ะ อืมใช่
คือที่น้องเล่พูดเนี่ยที่จริงแล้วถ้าไม่แบ่งไว้หนึ่งอันเพื่อจะทำข้าวพันธุ์เนี่ยถ้าเราไปทำรวมในแปลงใหญ่แล้วเราก็จะต้องใช้รถเกี่ยว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นรถเกี่ยวเนี่ยข้าว
ก็เกี่ยว
ยาก
ที่ติด
รวมกันไปอีก
ใช่เขาเกี่ยวมาจากข้างนอกแล้วติดข้าวอะไรมาไม่รู้แล้วมาเกี่ยวข้าวเราเมล็ดพันธุ์นะเมล็ดนั้นก็จะมาปนในข้าวเรา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่น้องเล่บอกว่าต้องแยกไปหนึ่งอันคืออันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเกี่ยว
เกี่ยวมือ
กันเองเพื่อไม่ให้
ค่ะ
เอาแรงกัน
มีข้าวอื่นมาปน
ก็คือเอาให้ชัดเจนไปเลยว่าตรงนี้เป็นเฉพาะเจาะจงเลยว่าเป็นข้าวพันธุ์ที่จะ
อืม ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เก็บเอาไว้เพื่อ
ใช่ใช่
ที่จะเก็บเอาไว้
ที่จะให้พันธุ์มันไม่กลายด้วยแล้วก็ไม่
ไม่กลาย
ไม่ปน
ผสมกัน
ไม่ปนค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้คือวิธีการทำแบบเดิมๆเพราะเมื่อก่อนเราก็เมื่อก่อนก็ใช้นาดำนะชาวบ้านอะ
ค่ะ
สมัยก่อนนี่จะเพาะกล้าเป็นแปลงๆเลยแล้วก็ไปถอนแล้วก็ไปดำ
ค่ะ
ซึ่งข้าวมันก็จะไม่มีปน
ค่ะค่ะการตอบสนองของเกษตรกรที่เข้ามาในกลุ่มเราแล้วก็อยากที่จะทำให้ตัวเองได้มีการลดต้นทุนในการใช้เคมีเป็นยังไงบ้างคะณวันนี้ดีขึ้นไหม
ถ้าในรายที่มีนาของตัวเอง จะง่ายกว่าจะเขาสนใจเยอะแต่ว่าในรายที่นาเช่าจะติดปัญหาที่เราพูดให้ฟัง ขั้นตอนการที่เจ้าของนาจะไม่ค่อยยอมให้เราทำแบบนี้เท่าไหร่
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการหมักฟาง
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าเราไม่หมักฟางไว้เนี่ยปุ๋ยเราไม่ได้เราก็เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเอาปุ๋ยอื่นมาใส่ซึ่งเป็นเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้บอกได้เลยว่า
ค่ะ อืม
ปัญหาเข้าสู่กระบวนการนี้เนี่ยชาวบ้านสนใจถามว่าให้ความสนใจไหมแต่ทำได้ไม่ได้คือเจ้าของนาเองเนี่ยทำนาได้ทำได้
อืม
แต่ถ้าต้องไปเช่าเขาเนี่ยมีปัญหา
ถ้าเช่า
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ เรื่องหนี้สินที่มันติดหลังอยู่แล้วทำให้เขารอเวลาไม่ได้ว่าฉันจะต้องรอเวลาหน่อยอะไรพวกเนี้ย
เพราะนี่มันก็ต้องใช้
ใช่
ใช่เพราะกู้มาวันนี้เขามีกำหนดแล้วว่าเราต้องใช้เมื่อไหร่
ค่ะ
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 อันนี้คือปัญหา
อาทิตย์หน้าที่คุณกิมอังคิดเอาไว้นี่เราจะมีการพาเกษตรกรที่เมื่อสักครู่เราพูดกันไปจากอ่างทองที่ประสบปัญหาแล้วก็คุณสวย
อืม ใช่
ท่านสวย
รู้สึกไอ้ของเจ๊ชูเอามาด้วยสุพรรณ
ถ้าทำใจได้แล้วจะเรียนเชิญมาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ ค่ะ
มาพูดด้วยตัวของเขาเองว่าณวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาถูกกระทำ
ค่ะ
จากนายทุนหรือจากคนที่เขาคิดว่าจะพึ่งพาได้ทำอะไรบ้างแต่ว่าต้องติดตามในอาทิตย์หน้า
อืม
น่าจะมีลายของคนที่โดนค้ำผู้และผู้ค้ำที่คนฟ้องคนค้ำโดนยึดเนี่ยแล้วเขาไปโดนไล่ด่าวันนี้ว่าเขาโดนกดดันยังไงบ้างด้วย
เนี่ย
อาจจะได้มา
อีกลาย
อ่ะมา
ด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาตอบมา
มาด้วยนะคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องติดตามชมรายการเสียงประชาชนนะคะสำหรับภาคเกษตรกรนะคะภาคเกษตรกรรมในวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะคุณกิมอังพงนารายณ์คุณออนสิริศรีกิตติโรจน์และคุณกนกพรดิดกระจันค่ะเราทั้ง4คนต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรายการและร่วมแสดงความคิดเห็นลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีนะคะติดตามชมรายการเสียงประชาชนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11:30 น.ถึง 13 น.โดยประมาณค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะจะพบกับ เทปบันทึกนะคะของอาจารย์ปราโมทนาคอนทัพค่ะ เราจะนำมาฉายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้ในรายการเสียงประชาชนเวลา 11:30 น.ค่ะ แล้วก็จะต่อเนื่องไปนะคะสำหรับวันจันทร์ค่ะ ก็จะเป็นการพูดคุยสดนะคะ กับอาจารย์ปราโมทนาคอนทัพเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าผู้ดำเนินรายการจะเป็นคุณเจี๊ยบนะคะสำหรับวันนี้ที่ฉันลาไปก่อนและทั้ง3ท่านลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ